สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการลับมีดนะครับ มีดเล่มนี้ลองคมให้ดูก่อนว่าไม่มีคมแล้ว เนี่ยกรีดกระดาษยังไงก็ไม่เข้า มาเริ่มกันเลย ขั้นแรก เราใช้สีเมจิกทาบริเวณคมมีดอย่างนี้ก่อน ขีดให้มีความกว้างสัก1มิลก็พอ สำหรับมีดที่หนาประมาณ1มิล คมนี้ก็กว้างสัก1มิลก็พอแล้ว ก็น่าจะได้ แนวคมที่มีองศาประมาณ ใกล้เคียงกับ25องศาละกัน เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอาง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็ เอาหินที่แช่น้ำไว้สัก3นาที5นาที มาเราก็เริ่มกันเลย เราจะเริ่มด้วยการ ลองลับให้สีเมจิกนี้มันหายไปก่อน เพื่อหาว่าองศามันจะประมาณไหนเนาะ น่าจะประมาณนี้ คือ ใกล้เคียง เนี่ยครับ จะเห็นว่ามัน ก็คือน่าจะต้องทำมุมมือประมาณนี้ละ เราก็เริ่มลับ จุดสำคัญของการลับ มีดก็คือ แนวคมอย่างนี้ครับ ต้องตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ ซึ่งเราจะดึงมีดมาลักษณะอย่างนี้ เราจะ ไม่ถูไถกลับไปกลับมา เราจะดึงด้านเดียว เพื่อที่ว่า อะไรดี คมมีดมันจะได้ ไม่เกิดเป็นผิวโค้ง คมมันจะได้เรียบเสมอกันครับ เพราะว่าเวลาเราดันกลับอย่างนี้เนี่ย ข้อมือเราอาจจะทำมุมไม่ อะไรดี นั่นแหละ สรุปว่ามันไม่ดีละกันครับ มันจะรักษาให้แนวคมตรงนี้มันเรียบไม่ได้ ถึงจะทำได้ก็น่าจะค่อนข้างยาก แตะน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง เราก็เริ่มลับเลยครับ ช้าๆเบาๆใจเย็นๆ จุดสำคัญก็คือใจเย็นๆ และรักษามุมข้อมือให้มันคงที่อยู่เสมอ และแนวคมต้อง ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ เวลาลับก็สมมติถูอย่างนี้ไปสัก2ครั้ง เราก็ค่อยๆขยับมีดไปสักทีละนิ้วก็ได้ครับ ค่อยๆรับไปใจเย็นๆ พอใกล้ๆถึงตรงปลายเนี่ยจะเริ่มยากหน่อย เพราะว่าคมมีดมันเชิดขึ้น เราก็ต้องเอียงมีดให้มันเป็นอย่างนี้ เพื่อที่ว่าแนวคมตรงนี้ครับ มันจะได้ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ เราก็ค่อยๆเอียง หัดรับบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะชำนาญ พอชำนาญสีไม่ต้องป้ายก็ได้ หรือถ้าไม่อยากหัดส่งมาครับ เดี๋ยวผมรับให้ จะเห็นว่าสีเมจิกหายเกือบหมดเลย แวบ พอรับประมาณอย่างนี้เสร็จเราก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เราต้องล้างหน้าหินบ่อยๆหน่อย เพราะว่าพวกเศษผงเศษเหล็กเศษหิน มันจะติดอยู่บนผิว ติดอยู่บนหินลับมีด มันก็จะทำให้ มันกินเนื้อเหล็กไม่ดี พอเราเห็นว่ามันเริ่มเลอะเราก็ล้างทีหนึ่ง หายเกือบหมดเลย มาคราวนี้เราก็ ลองเอาคมมีดส่องไฟดูครับ ถ้ามันมีรอยบิ่น มันก็จะสะท้อนให้เห็น เป็นแบบแสงสะท้อนเป็นดาวดาววิบ ส่วนอันนี้ก็ยังมีบ้างประปรายนิดหน่อย เราก็รับต่ออีกครั้ง เราก็ทำเหมือนเดิม ค่อยๆใจเย็นๆ หินลับมีดที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็นหิน แบบเซรามิก เขาเรียกกันว่างั้น มีขนาดความละเอียด 1,000 กริต อันนี้ผมว่าไม่ตรงเท่าไหร่ กริตจากจีนก็อาจจะไม่ค่อยตรง แต่ถือว่ามีคุณภาพที่ดีใช้ได้ แล้วก็มาเช็คดู ไม่มีรอยบิดแล้ว ส่วนคมก็น่าจะ คมใช้ได้ พอเหมาะกับการใช้งานแล้ว น่าจะกรีดกระดาษโชว์ไหมนี่คราวนี้ดูซิว่าจะกรีดเข้าหรือยัง อ้าวยังไม่เข้า ก็ ดูเหมือนยังไม่คมก็ลับใหม่ ไม่ยากอะไร ถึงบอกว่าต้องใจเย็นๆครับ แล้วก็ทำใหม่เหมือนเดิม ถ้ามันเสียคมมามากมันก็จะทำนานหน่อย ถ้าเสียไม่ค่อยมากก็แป๊บๆก็เสร็จ น่าจะคมพอแล้ว กรีดเข้าหรือยังเนาะ อ้าวใช้ได้แล้ว จริงคมแค่นี้ก็พอกับการใช้งานแล้ว พอละครับจบสวัสดีครับ